สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นี่ก็จะพาทุกๆคนนะคะมาหาห้องลับ บ้านใหม่ค่ะ ซึ่งอัปเดตตอน1 ทุ่มนะคะ แต่ว่า นี่มีเสียงแทรกเยอะมากนะคะ นี่ก็เลยอัดไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัดกันเลยค่ะ อันนี้ ก็คือหน้าตาของบ้านหลังใหม่นะคะ หลังหนึ่งเดี๋ยวขอล็อกบ้านก่อน ล็อกแล้วใช่ไหมโอเคล็อกแล้ว แต่เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันค่ะ ก็ในบ้านนะคะเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งปริศนานี่ว่านี่ทำไปแล้วนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะแบบว่า จะยัง เปิดอยู่หรือเปล่านี่ไม่ได้เช็คนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคน ไปที่ชั้น2ค่ะ อ้าว กดไม่ติดด้วย ยอมรับเลยว่ากดยาก โอเค ก็ขึ้นมาชั้น2นะคะ แล้วก็ตรงไปที่ห้องนอนค่ะ จะมีสมุดสีเขียวเล่มหนึ่งที่นอนอยู่นะคะ ให้ทุกคนกดแล้วก็หยิบมาค่ะ หลังจากนั้นให้ทุกคนขึ้นไปที่ชั้น3 ถ้าเกิดว่ากดลิฟต์ขึ้นไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวนี่จะแสดงอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือจะชั้น1หรือชั้น2นะคะ ชั้น1หรือชั้น2ก็สามารถขึ้นมาได้นะคะ โดยการที่ เราจะไปที่อุปกรณ์ค่ะ ใช่ไหมอุปกรณ์หรือเปล่ารายการสิ่งของ แล้วก็กดที่ อะไรก็ไม่รู้ อันที่มันเป็นแบบเนี้ยเหมือนแฉลง หรือเปล่าแฉลงคืออะไรยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ก็ ขึ้นมานะคะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ โอเค อ้าย โอ้ยเนี่ยมันติด ต้องขึ้นไปก่อน เราจะเริ่มขึ้นไปกัน โอ้โห ไกล ไกลมาก โอเค โอเค อ่ะ ขึ้นมาอย่างทุลักทุเล ทะลักคืออะไร ทุลักทุเล อ่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้าไปที่ห้องนอน แล้วก็ขึ้นไปชั้น4 เพราะว่านี่ไม่อยากขึ้นไป แบบว่าทางนั้นนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ ก็ยากอยู่แหละ และหลังจากนั้นนะคะให้ทุกคนเข้ามาในห้องนี้ค่ะที่ชั้น4เลยนะ แล้วก็จะมี ตู้2ตู้เนี่ยค่ะ มันจะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งตู้ไม่ใช่สมุด ชั้นสีเขียวนะคะ ซึ่งนั่นก็คือเล่มนี้ค่ะ ที่มันหายไป ให้เราวางลงไป นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เราเข้าไปเลย ซึ่งสิ่งนี้นะคะที่เราต้องทำ ก็คือเก็บสมุดทั้งหมดค่ะ แล้วเราจะขึ้นไปได้ยังไง ก็คือผ่านทางบันไดตรงนั้น เราต้องเก็บหนังสือ10สมุด10สมุด10เล่ม แล้วเราก็จะขึ้นไป ข้างบนกันนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเข้ามา <laughs> อยู่ตรงนี้นี่ไง เราก็นึกว่ามันเป็นไฟอ่ะ ได้2เล่มละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาอีก โอ๊ย นี่ขึ้นมาก็เจอเลย แม่ดูละครอยู่ อุ๊ย อุ๊ย หนังสือลอยได้เหรอ หยิบมาเลย หยิบมาเบยเดี๋ยวนะ ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม นี่ไง มีหนังสือลอยได้อีกหนึ่ง หยิบมาเลย แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะขึ้น อ้าว ตกเฉยเลยอะไม่ตกชั้นหนึ่งแล้วนะ ขี้เกียจปีน โอเค ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว สมุดเต็มไปหมด เยอะมาก เก็บมาให้หมดเลย ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมไม่เห็นนะ แต่นี่ยังไปไม่ได้ ชั้นมันตันหรือยังล่ะ หนังสือดูเหมือนว่าจะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าไม่รู้นะว่าเกินหรือว่าเขาเก็บมาให้แบบว่าเต็มแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็จะ ไปกันที่ต้นนี้ค่ะ โอ้ย โอเค หนังสือเล่มนี้ได้เสร็จแล้ว ก็คงจะโดดลงไปเลยไหม กว่าจะขึ้นมาได้แต่ก็ยากอยู่นะ นี่ไงได้ของขวัญแล้ว เก็บได้10อันก็จะได้ของขวัญนะคะ อุ้ย ได้สาม มันคืออะไร เป็นเหมือนศาลา นี่ชอบนะแบบนี้มันดูเป็นความแบบจีนๆดี มันดูเข้ากับอันนี้มากเลย อันนี้ก็คือ เป็นแบบว่าจีนๆสีเขียวๆ แล้วก็อันนี้ก็คือสีฟ้า โอ้ยเข้ากันเหมาะมาก สวย สวยหรือสวย <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับห้องลับ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ บุยบุยละกันนะคะ